ช่วงหอกระจายข่าวข่าว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะหอกระจายข่าววันนี้มาพร้อมกับภาพเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงหมดใจไม่ใช่ความผิดของกลด ณรงกร อาร์สยามนักร้องชายผู้มากความสามารถเคยเป็นทั้งดีเจและพิธีกรรวมถึงนักร้องลูกทุ่งชายยอดเยี่ยมจากรางวัลเพชรในเพลงค่ะส่วนบรรยากาศในกองถ่ายวันนี้ต่างคึกคักไปด้วยเหล่านักแสดงและทีมงานโดยเฉพาะหนุ่มกลด ณรงกร อาร์สยามที่ดูจะมีความสุขมากกว่าใครค่ะคงจะแอบตื่นเต้นอยากจะเห็นผลงานของตัวเองแล้วใช่ไหมล่ะคะส่วนแฟนเพลงอาร์สยามสามารถติดตามชมมิวสิกวิดีโอเพลงหมดใจไม่ใช่ความผิดของกลด ณรงกร อาร์สยามได้ทางช่องสบายดีทีวีเร็วๆนี้ค่ะพร้อมกับดาวน์โหลดเพลงของเขาได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์สยามออนไลน์ ดอท คอม นะคะ
ขอบคุณที่เธอ อยู่เคียงข้างฉันมานาน เมื่อมีพบยังมีวันพลัดพรากกันชีวิตก็เท่านี้
มาต่อกันที่ข่าวคราวความเคลื่อนไหวของนักร้องหนุ่มรูปหล่อหน้าตาดีมีเสน่ห์แจ๊ค ธนพล อาร์สยามเจ้าของเพลงหวานปนเศร้าของโง่อีกสักครั้งกับบรรยากาศการถ่ายภาพเพื่อใช้โปรโมทซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่มีชื่อเพลงว่าจดหมายลาจิ๋มเพลงรักลูกทุ่งแท้ๆแบบประชดประชันจังหวะสนุกเนื้อหาเพลงยังใช้คำคล้องจองได้อย่างลงตัวแฟนเพลงและแฟนคลับของแจ๊ค ธนพล อาร์สยามสามารถฟังเพลงจดหมายลาจิ๋มได้ก่อนใครในแอปพลิเคชัน ไลน์ Music เร็วๆนี้นะคะวันนี้เวลาของหอกระจายข่าวก็หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าจิ๋มไม่เคยรักพี่